พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การรู้จักหลักความจริง การเด็ดขาดเพื่อหลักความจริง และการประกาศหลักความจริงในยุคปัจจุบันอันชั่ว สัปดาห์ที่ 1 การรู้จักหลักความจริง มีความเด็ดขาดเพื่อหลักความจริง และเพื่อค้ำจุนความเด็ดขาดของหลักความจริง และเป็นพยานถึงหลักความจริงในยุคปัจจุบันของโลก วันศุกร์ เลขโรมัน 4 เมื่อเราเป็นพยานให้กับหลักความจริงในยุคสมัยของโลกนี้ เราจึงเป็นหนึ่งกับพระคริสต์ผู้มีชัยชนะในการสู้รบกับซาตาน มาร พ่อแห่งคำมุสา เจ้าผู้ครองโลกนี้ พระของสมัยนี้ ผู้กระทำให้ความคิดของคนที่ไม่เชื่อมืดบอดไป เอเฟโซบทที่2ข้อ2 โยฮันบทที่8ข้อ44 บทที่12ข้อ31 2โครินธ์บทที่4ข้อ4 อาราบิก1 เนื้อแท้ของมารคือคำมุสา และนำมาซึ่งความตายและความมืด เมื่อมีความมืดก็มีความจอมปลอม ซึ่งตรงกันข้ามกับหลักความจริง โยฮันบทที่8ข้อ44 วงเล็บ1 มารไม่ได้ตั้งอยู่ในหลักความจริง เพราะหลักความจริงไม่ได้อยู่ในมัน ข้อ 44 วงเล็บ2 ความมืดฝ่ายซาตานย่อมเป็นปฏิปักษ์กับความสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ และคำมุสาฝ่ายซาตานก็เป็นปฏิปักษ์กับหลักความจริงอันศักดิ์สิทธิ์ 1 โยฮันบทที่1ข้อ6 วงเล็บ3 หลักความจริงอันศักดิ์สิทธิ์คือการสำแดงของความสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ฉันใด คำมุสาฝ่ายซาตานก็คือการสำแดงของความมืดฝ่ายซาตานฉันนั้น โยฮันบทที่8ข้อ12ข้อ44 อาราบิก2 พระของสมัยนี้คือซาตาน ผู้หลอกลวง เจ้าผู้ครองยุคปัจจุบันนี้ มันครองโลกในวันนี้และตามล่าการนมัสการจากมนุษย์ โดยการทำให้ความคิดของคนที่ไม่เชื่อมืดบอดไป 2 โครินธ์บทที่4ข้อ4 วงเล็บ1 มืดบอดใน2โครินธ์บทที่4ข้อ4 หมายถึงการบดบังความเข้าใจของมนุษย์ไว้ วงเล็บ2 ความคิดในข้อนี้ชี้ถึงความเข้าใจที่อยู่ในความคิด อาราบิก3 โลกทั้งโลกล้วนทอดตัวจมอยู่ในผู้ชั่วร้ายนั้น 1 โยฮันบทที่5ข้อ19ขอ วงเล็บ1 ระบบฝ่ายโลกของซาตานทั้งหมดและผู้คนในโลก ซึ่งก็คือมนุษยชาติที่ตกต่ำ ล้วนทอดตัวอยู่ภายใต้เงื้อมือที่ฉกชิง และชักใยบงการของซาตานผู้ชั่วร้ายนั้น โดยไม่อาจขัดขืน วงเล็บ2 ศัพท์ในภาษากรีกที่แปลว่าผู้ชั่วร้ายนั้น ชี้ถึงผู้ชั่วร้ายที่คอยทำร้ายและทำอันตรายให้ถึงตาย ผู้ที่ส่งผลกระทบให้ผู้อื่นชั่วร้าย ผู้ชั่วร้ายนี้ก็คือมารซาตานที่โลกทั้งโลกล้วนทอดตัวจมอยู่ในมัน ข้อ 19 ขอ วงเล็บ 3 ระบบที่ชั่วร้ายหรืออาณาจักรแห่งความมืดนี้ถูกพิพากษาไปแล้วในเวลาที่ซาตานเจ้าผู้ครองระบบนี้ถูกขับไล่ออกไปโดยการที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงถูกตรึงตายในเนื้อหนัง โยฮันบทที่ 12 ข้อ 31 บทที่ 14 ข้อ 30 บทที่ 16 ข้อ 11 อาราบิก 4 โลกนี้ในเอเฟโซบทที่ 2 ข้อ 2 ชี้ถึงระบบของซาตานซึ่งประกอบไปด้วยหลายยุคสมัย วงเล็บ 1 ยุคสมัยคือส่วนหนึ่งของฝ่ายโลกซึ่งเป็นระบบของซาตาน วงเล็บ 2 ยุคในเอเฟโซบทที่ 2 ข้อ 2 ชี้ถึงลักษณะปรากฏในปัจจุบันและทันสมัยแห่งระบบของซาตานซึ่งถูกมันใช้ในการฉกชิงและครอบงำผู้คนเพื่อกีดกันเขาไปจากพระเจ้าและพระประสงค์ของมัน วงเล็บ 3 ยุคปัจจุบันอันชั่ว ในคาลาเตียบทที่ 1 ข้อ 4 ชี้ถึงโลกฝ่ายศาสนา วิถีทางฝ่ายศาสนาของโลก อาราบิก 5 ถ้าเราอยากเป็นพยานถึงหลักความจริงในยุคปัจจุบันเราต้องน้อมฟังคำสั่งของเปาโลในโรมบทที่ 12 ข้อ 2 ที่ว่า อย่าได้ตามอย่างยุคสมัยนี้แต่จงเปลี่ยนแปลงโดยการเปลี่ยนใหม่ของความคิด วงเล็บ 1 การตามอย่างหรือการถอดแบบคือการมีการสำแดงทางภายนอกที่ไม่ได้ออกมาจากภายในของเราและไม่ได้เป็นตัวแทนถึงสิ่งที่เราเป็นซึ่งอยู่ภายใน ในฐานะบุตรที่ได้บังเกิดใหม่ของพระเจ้า โยฮันบทที่ 1 ข้อ 12 ถึงข้อ 13 วงเล็บ 2 เราไม่ควรถูกโลกนี้ดูดซึมจนถึงขั้นที่ทำให้ผู้ซึ่งถูกแบ่งแยกออกจากฝ่ายโลกคืนสู่พระเจ้าอย่างเรากลับมีฉายาอย่างเดียวกับยุคสมัยนี้ วงเล็บ 3 เราจำเป็นต้องถูกเปลี่ยนใหม่ในวิญญาณแห่งความคิดของเราโดยยอมให้วิญญาณที่ผสมกลมกลืนได้แผ่ขยายเข้าสู่ความคิดของเราจนกลายเป็นวิญญาณแห่งความคิดและทำให้ความคิดอารมณ์และความตั้งใจของเราถูกเปลี่ยนใหม่โดยมีองค์ประกอบใหม่ถูกกระทำเข้าสู่สิ่งที่เราเป็นทางภายใน เอเฟโซบทที่ 4 ข้อ 23 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 17 โรมบทที่ 12 ข้อ 2 วันศุกร์การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า 1 โยฮันบทที่ 1 ข้อ 6 ถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์แต่ยังดำเนินชีวิตอยู่ในความมืดเราก็พูดมุสาและไม่ได้ประพฤติตนในหลักความจริง 1 โยฮันบทที่ 5 ข้อ 19 โลกทั้งโลกล้วนทอดตัวจมอยู่ในผู้ชั่วร้ายนั้น โรมบทที่ 12 ข้อ 2 อย่าได้ตามอย่างยุคสมัยนี้แต่จงเปลี่ยนแปลงโดยการเปลี่ยนใหม่ของความคิดเพื่อท่านทั้งหลายจะได้พิสูจน์จนรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบและอะไรครบสมบูรณ์ คำมุสานั้นมาจากซาตานมันเป็นบิดาของผู้พูดมุสา ในเว็บโยฮันบทที่8ข้อ44เนื้อแท้ของมันคือคำมุสาและนำมาซึ่งความตายและความมืด เมื่อมีความมืดก็มีความจอมปลอมซึ่งตรงกันข้ามกับหลักความจริง ความมืดฝ่ายซาตานย่อมเป็นปฏิปักษ์กับความสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ และคำมุสาฝ่ายซาตานก็เป็นปฏิปักษ์กับหลักความจริงอันศักดิ์สิทธิ์ หลักความจริงอันศักดิ์สิทธิ์คือการสำแดงของความสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ฉันใด คำมุสาฝ่ายซาตานก็เป็นการสำแดงของความมืดฝ่ายซาตานฉันนั้น ถ้าเรากล่าวว่าเรามีการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าผู้เป็นความสว่างแต่กลับดำเนินอยู่ในความมืดเราก็พูดมุสาอยู่ในการสำแดงความมืดฝ่ายซาตานและไม่ได้ประพฤติตนในหลักความจริงซึ่งอยู่ในการสำแดงความสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ เลือกอ่านข่าวสาร เปาโลบอกเราว่าอย่าได้ตามอย่างยุคสมัยนี้ในเล็บโรมบทที่12ข้อ2ยุคสมัยคือการดำเนินชีวิตฝ่ายโลกตามความเป็นจริงในปัจจุบันซึ่งต่อต้านและแทนที่การดำเนินชีวิตคริสตจักร ทั้งโลกนี้ล้วนเป็นระบบฝ่ายซาตานเป็นระบบที่ซาตานได้ก่อรูปขึ้นมา ศัพท์คำว่าคอสมอสในภาษากรีกที่แปลว่าฝ่ายโลกนั้น หมายถึงองค์กรหรือระบบ ซาตานทำให้ทุกคนและทุกสิ่งที่อยู่ในชีวิตมนุษย์กลายเป็นระบบ ระบบฝ่ายโลกนี้ประกอบไปด้วยหลายยุคสมัยคริสตจักรจักรวาลประกอบไปด้วยคริสตจักรท้องถิ่นมากมายฉันใด ฝ่ายโลกก็ประกอบไปด้วยหลายยุคสมัยฉันนั้นคริสตจักรท้องถิ่นแต่ละแห่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรจักรวาลและแต่ละยุคสมัยก็เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายโลก แต่ละยุคสมัยล้วนมีแฟชั่นที่ทันสมัยของตัวเอง ศัพท์คำว่าโมเดิร์นในภาษาอังกฤษนั้นเทียบได้กับศัพท์ในภาษากรีกที่แปลว่ายุคสมัย วลีในภาษากรีกที่ว่าอย่าถอดแบบตามอย่างยุคสมัยนี้จึงอาจแปลว่าอย่าทันสมัยก็ได้ ดังนั้นทันสมัยก็คือการถอดแบบตามอย่างยุคสมัยในปัจจุบันนี้ ในเมื่อแต่ละยุคสมัยอันเป็นการดำเนินชีวิตฝ่ายโลกตามความเป็นจริงในปัจจุบันนั้นคือส่วนหนึ่งของระบบฝ่ายโลก ท่านจึงไม่อาจอยู่ในฝ่ายโลกได้โดยที่ไม่อยู่ในยุคสมัยใดยุคสมัยหนึ่ง ท่านไม่อาจสัมผัสกับฝ่ายโลกได้ถ้าท่านไม่ได้สัมผัสกับหนึ่งในยุคสมัยเหล่านี้ ดังนั้นหากจะละทิ้งฝ่ายโลกท่านก็ต้องละทิ้งยุคสมัยด้วย เราอาจแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงยุคสมัยของระบบฝ่ายโลกได้จากทรงผมของสุภาพสตรีที่เปลี่ยนไป เมื่อหลายปีก่อนผู้หญิงทั่วไปนิยมจัดทรงผมให้เป็นหอคอยสูงๆยิ่งสูงก็ยิ่งดีแต่ละยุคสมัยต่างก็มีแฟชั่นและรูปแบบเป็นของตัวเอง ฝ่ายโลกนั้นต่อต้านคริสตจักรและยุคสมัยทั้งหลายก็ต่อต้านคริสตจักรทั้งหลาย ถ้าเราเอาจริงเอาจังกับการดำเนินชีวิตคริสตจักรเราก็ต้องละทิ้งยุคสมัยนี้ ในเมื่อยุคสมัยในปัจจุบันนี้ต่อต้านการดำเนินชีวิตคริสตจักร การที่เราจะติดตามยุคสมัยและเอาอย่างตามยุคสมัยนี้ แล้วยังคงมีประสบการณ์ต่อการดำเนินชีวิตแห่งพระกายไปด้วยนั้น จึงไม่มีทางเป็นไปได้ ผู้ที่ถูกครอบงำด้วยยุคที่ทันสมัย อาจมาร่วมประชุมวันองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เขาไม่อาจมีภาคปฏิบัติในการดำเนินชีวิตคริสตจักรได้ ถ้าเราอยากมีการดำเนินชีวิตแห่งพระกาย อยากมีภาคปฏิบัติของการดำเนินชีวิตคริสตจักร เราก็ต้องไม่ติดตามยุคสมัยนี้ หรือถอดแบบตามอย่างยุคสมัยนี้ นี่คือสาเหตุที่เปาโลบอกเราว่า อย่าได้ถอดแบบตามอย่างยุคสมัยนี้ เราไม่ควรถอดแบบตามอย่างยุคสมัย แต่ต้องถูกเปลี่ยนแปลงโดยการเปลี่ยนใหม่แห่งความคิดของเรา ในเล็บเอเฟโซบทที่ 4 ข้อ 23 ติโตบทที่ 3 ข้อ 5 การถอดแบบตามอย่างยุคสมัยนี้คือการรับเอาแฟชั่นสมัยใหม่ทางภายนอก ส่วนการเปลี่ยนแปลงคือการมีองค์ประกอบทางอินทรียภาพ ถูกกระทำเข้าสู่ตัวเรา เพื่อจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนไปทางภายใน แบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า เราต้องถูกเปลี่ยนแปลงโดยการเปลี่ยนใหม่แห่งความคิดของเรา ความคิดไม่ได้ถูกเปลี่ยนใหม่โดยคำสอนทางภายนอก แต่โดยการให้องค์ประกอบของพระคริสต์ถูกเพิ่มเข้าสู่ความคิด เมื่อองค์พระเยซูเจ้าทรงแผ่ขยายจากวิญญาณของเรา เข้าสู่ความคิดของเรา ความคิดของเราก็จะถูกเปลี่ยนใหม่ โดยการเปลี่ยนใหม่แห่งความคิดของเรา จิตของเราก็จะเปลี่ยนไปในระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็มีประสบการณ์ต่อการเปลี่ยนแปลงในจิตของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตคริสตจักร ถ้าเราตั้งใจจะมีภาคปฏิบัติของการดำเนินชีวิตคริสตจักร เราก็ต้องมีประสบการณ์ต่อการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ในจิตของเรา โดยการเปลี่ยนใหม่แห่งความคิดของเรา